สวัสดีตอนขะแลงเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ สวัสดีแก้ครับ วันนี้เรามาแก้ของครับผม โอ้ย ชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผม นี่เราต้องแก้ครับผม ตกขะแลงมาก็ต้องแก้ครับผม ความรักก็เหมือนแนวแก้ครับผม นี่แหละเขาว่าเนาะ ถ้ารักไม่ดีก็กลับมาแก้ของกับพี่นั่นน้องจ๋า นี่ครับผม นั่นเนาะ ตะระเบิดตะระเวนหันตะแนวมาหยอกนะครับผมนี่เนาะ ถ้าบ่หยอกก็บ่ได้ครับผม จากหมู่เจ้าคิดฮอดครับผม คิดฮอดหลายๆ ครับวันนะครับเนาะ เฮ้ย นั่นน่ะ หมู่เจ้าว่าข่อยหล่อบ่ เป็นตากินบ่ โอ้ เป็นตากินคือกันนั่นล่ะ ทำว่าทำเว้นเนาะ หมู่เจ้าก็เป็นตากินคือกันนั่นล่ะ เฮ้ย นั่นน่ะ คำเว้าคำจาจักได้มาแต่ไสครับผม นี่ล่ะประเภทเว้าว่ามันลิงหลับได้ครับผม นั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้แดก เอ้า ไม่ โอ้ ขออนุญาตหยาบคายครับ ไม่ดี ไม่ดี ไม่ใช่คำว่าแดกครับ ไม่ได้รับประทานครับผม <laughs> มันก็จะกินอยู่หั่นล่ะนะ มื้อนี้ครับนะ 15 ร้อยครับ <laughs> หัวเฉียว โอ้ย เนาะ บ่แม่นครับ อันบ่แม่น <laughs> นี่ครับผม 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 ขอเปย์สักหน่อยนะครับ ขอแก้ครับผม ชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับ เรามาแก้ผมนี่ล่ะ เอาสระบุรี เอาไม่ใช่ เอาระยอง เอาไม่ใช่ เอาชนแก้ว เอาถูก เอาไม่ใช่ชลบุรีเนาะ เอาชลบุรี เอาไม่ใช่ เอาชนแก้ว เอาถูกแล้วครับผม นี่แหละครับเนาะ อันนี้ผมด้วยความปรารถนาดีจากเฮีย อิหยังว่าเฮียมานิดน้อยครับนี่ สุราหงส์ทองครับ ไม่ใช่หงส์อะไร แต่มันเป็นหงส์ทองนะ ไม่ใช่หงส์ขาวหรือหงส์อะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่หงส์แดงด้วย แต่มันเป็นหงส์ทองครับผม นี่แหละ โอ้ย โฆษณาค่อยๆ ค่อยๆ เนาะ นี่ครับผม เพิ่นว่า โอ้ย แก้เหล้าแซ่บๆ เพิ่นว่ากินประดับบารมี เพิ่นว่าเนาะ ผมก็ตำบักเกี้ยงคือเก่าล่ะครับผม ตอดกินจนดากขาดเลยเขาว่าเนาะ <laughs> โอ้ นั่นเนาะครับเนาะ น้ำตาสิไหล เพิ่นว่าให้ผมมาเป็นกุ๊กก็เลยอยากกินไข่เยี่ยวม้า บัดนี้ผมก็ยำเพิ่นกินกับผมนี่ล่ะ แต่ว่าผมครับเจ้าของนอนเอเลียดผมเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม กินก่อนก็ได้ กินก่อน <laughs> อิ่มก่อนครับผม มอมแมงครับ จงมาที่เก่านั่นแหละครับเนาะ แต่ว่าสิบ่ขอออกรายการผู้เดียวนะครับ